สวัสดีครับ พบกับผมลุงหนวด วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า วันนี้จะมาให้แนวทางบอลลีกวันอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างอิปสวิชพบพีสมัธ เวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ เจ้าบ้านอิปสวิชผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุด ไม่แพ้ใครเลย เป็นการชนะและเสมอมาอย่างละ ห้า เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนพีสมัธ ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ แปด และแพ้ สอง เกมด้วยกัน และยังเป็นการชนะรวดในลีกมาถึง หก เกมติดต่อกันอีกด้วย ถ้าเทียบกันดูมองว่าพีสมัธ ที่เกมในลีก หก เกม หลังสุดชนะรวดมาได้ทุกนัด พวกเขายังค่อนข้างดูโดดเด่นกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มยังดูทรงๆ อยู่มาก เกมนี้เชื่อว่าพีสมัธน่าจะบุกมามีแต้มกลับบ้านครับ